ดอกไม้สวยจัง ข้าชอบมันมากๆเลย ขอบคุณนะท่านไป ที่จริงในดอกไม้นี่มีของขวัญซ่อนอยู่ด้วยนะ หวังว่าท่านจะชอบมันนะครับเจ้าหญิง หยุดนะ เซอร์ไพรส์ อะ เป็นเช่นไรบ้างล่ะ ท่านชอบมัน ใช่ไหมเจ้าหญิง <laughs> ไปสิ เจ้ากลั่นแกล้งเด็กได้อย่างไร เจ้าเห็นไหมว่าท่านหญิงตกใจกลัวหมดแล้ว เจ้าหญิงก็ยังเป็นเด็กนี่นา ผมบอกแล้วนี่เขาเป็นปีศาจดูซะ ตอนนี้เขากลัวแล้วใช่ไหม <laughs> ท่านไปไกลๆข้าเลยนะ ท่านแกล้งแองจี้ได้อย่างไร ได้ได้ เจ้าหญิงของข้า ท่านน่ารักขนาดนี้น่ะ น้ำตาไม่ควรเปื้อนบนแก้มของท่านเลย ปรากฏขึ้น ฟิง เอ๊ะ <laughs> ท่านชอบมันไหมล่ะเจ้าหญิง นี่เป็นของขวัญเพื่อขอโทษท่านนะ อืม เอ๊ะ อะ อันโตนิโอช่วยด้วย มีแสงแปลกๆปรากฏบนร่างกายของข้าด้วยน่ากลัวมากเลย ไม่ใช่นะ ไม่ใช่นะองค์หญิง หายากที่จะเห็นใบหน้าของท่านตื่นตกใจเช่นนี้ ข้าไม่คิดว่าเจ้าหญิงจะกลัวขนาดนี้นะ งั้นมาเริ่มสอนเวทมนต์คลาสแรกกันกับท่านกันดีกว่า เอิม มาเรียนเวทมนต์กันเถอะ บทเรียนบทแรก ทักษะลูกไฟ ทักษะลูกไฟเป็นเวทมนต์พื้นฐาน ผมได้สอนวิธีใช้มันไปแล้ว ตอนนี้ท่านควรลองด้วยตัวเองนะครับเจ้าหญิงของฉัน ได้เลย อืม เอาแล้วนะ อมเพียง ธาตุมืดเหรอ เจ้าหญิงเล็กมีพลังของเทพีดูออย่า แต่เมื่อเธอใช้เวทมนต์ธาตุที่ปรากฏขึ้นควรเป็นธาตุแสงไม่ใช่ธาตุมืดสิ ปัญหาที่เกิดขึ้นคืออะไรกันนะ ทักษะลูกไฟ ฟิบ เย้ อันโตนิโอข้าทำได้แล้ว เฮ้อ ไม่ค่อยสวยเท่าใดนัก เมื่อครั้งแรกที่ข้าใช้ทักษะไฟนั่นลูกไฟที่ข้าสร้างมีขนาดใหญ่กว่าของท่านมาก แองจี้จะพยายามฝึกอย่างหนัก พยายามฝึกเพื่อที่จะเข้มแข็งขึ้น เพื่อปกป้องกันอันโตนิโอและท่านพ่อเอง ใครต้องการการคุ้มครองของท่านล่ะ <laughs> ดึงคลื่นพลังด้านมืดและใช้เวทมนต์แสงสร้างลูกบอลไฟขึ้นมาได้ ทักษะลูกไฟ <laughs> รู้สึกว่าชักจะสนุกขึ้นมาแล้วสิ อ่า วันนี้แองจี้เหนื่อยมากเลย ไว้พรุ่งนี้จะฝึกซ้อมอีกนะ ยายโง่ พื้นดินสกปรกขนาดนั้นลุกขึ้นมาเร็ว แอนโตนิโอ แองจี้เหนื่อยมากๆเลยนะ แอนโตนิโอ ท่านช่วยอุ้มแองจี้กลับวังหน่อยได้ไหมคะ นะนะได้โปรดนะ สาวใช้ของท่านอยู่ไหนกันล่ะเนี่ย อืม ลิลลี่กลับไปเตรียมอาหารและอ่างอาบน้ำให้แองจี้ด้วย ไม่เป็นไร ถ้าอันโตนิโอไม่ต้องการไปส่งข้า งั้นข้ากลับเองก็ได้ จุ๊บ ลืมมันไปเถอะ ตุ๊บ ช่างเป็นปัญหาจริง ข้าจะไปส่งท่านเอง หลับได้อย่างรวดเร็วยายลูกหมูขี้เกียจ ท่านอันโตนิโอต้องการให้ข้าช่วยอุ้มเจ้าหญิงไหม ไม่เป็นไร เราจะอุ้มเธอไปเอง เป็นการออกกำลังกายของเราไปด้วย การพาเธอกลับวังนั้นมันก็เหมือนการฝึกเพิ่มเติมสำหรับเรา ไปกันเถอะ ส่งเธอกลับวังกัน ขอรับ ในห้องสมุดที่พักผ่อนของกษัตริย์ เอ๊ะ สวัสดีตอนเย็น อืม เจ้าไม่อยากรู้ว่าข้ามาที่นี่ทำไมอย่างนั้นเหรอ หลายปีผ่านไปแต่เจ้าก็ยังน่าเบื่ออยู่เหมือนเดิม ไม่น่าสนใจเอาซะเลย เจ้าได้บอกกับอันโตนิโอไหมว่าเจ้าหญิงแอนจี้นี้เป็นภาชนะของพระเจ้า เขาไม่จำเป็นต้องรู้ ข้าเห็นเขากับเจ้าหญิงแอนจี้สนิทกันมาก ถ้าเขารู้ข่าวนี้ในอนาคตอาจเกิดปัญหากับเจ้าก็ได้ อีกไม่กี่วันก็จะถึงวันเกิดของเจ้าหญิงแองจี้แล้ว ที่มีอายุสี่ปี สี่ปีที่ผ่านมานี้เจ้าก็คงเป็นคนเลี้ยงเธอมา เจ้าจะฆ่าเธอลงเหรอ เจ้ามีใจจะทำเรื่องแบบนั้นลงจริงๆนั่นเหรอ ออกไปนะ <laughs> ตัดเรื่องไร้สาระทิ้งไป ทำตามเป้าหมายก็พอ แล้ววันนี้เจ้าต้องการอะไร อย่าใจร้ายขนาดนั้นสิ ท่านกษัตริย์ผู้เจริญ ข้าแค่อยากถามท่านว่ามีวิธีอื่นอีกไหม เจ้าต้องการรู้วิธีให้เทพีดูโอย่ากลับมาใช่ไหมล่ะ ที่ไม่ต้องฆ่าเจ้าหญิงแองจี้คนนี้น่ะ วิธีการอะไรของเจ้า <laughs> <laughs> มันง่ายมากๆเลยล่ะ ดึงพลังของเทพีในร่างของเจ้าหญิงออกมา และนำมาใส่ในร่างกายของเธอ ด้วยวิธีนี้ก็ไม่จำเป็นต้องให้เจ้าหญิงแองจี้ตาย มันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ มันง่ายมากจริงๆนะ แต่คนที่กำลังจะตายจะเป็นคุณ อ๋อ ใช่แล้ว ฉันมาที่นี่เพื่อเตือนนายอีกอย่างหนึ่ง ธาตุมืดปรากฏขึ้นรอบตัวเจ้าหญิง นายควรปลูกเทพธิดาดูโอยาให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้มิฉะนั้นแล้ว เธอจะถูกครอบงำด้วยธาตุมืด ระหว่างคุณกับเจ้าหญิงแองจี้ เจ้าหญิงแองจี้กับประเทศจะเลือกฝ่ายไหนกัน ฝ่าบาท <laughs> ด้วยพลังของเทพีโดโอยาที่ปกป้องเธออยู่ เราจะเห็นว่าแองจี้จะดึงดูดธาตุมืดมาได้อย่างไร แต่เมื่อพูดถึงเรื่องเวทมนต์ ไปซีไม่เคยทำพลาด ถ้าธาตุมืดทำลายพลังของเทพธิดาดูย่าในร่างของแองจี้ อาณาจักรจะตกอยู่ในความมืดตลอดกาล สำหรับจักรวรรดิและประชาชน ข้าต้องฆ่าแองจี้หรือไม่ เสด็จพ่อ พ่อคือพ่อที่ดีที่สุดในโลก แองจี้รักพ่อนะคะ แองจี้ทำเค้กเอาไว้ อยากให้ท่านพ่อลองทานค่ะ ฉันจริงๆมีหัวใจที่จะฆ่าเธออย่างนั้นแหละ ฝ่าบาท ฉันได้ยินการพูดคุยของฝ่าบาทกับนักมายากล หน้าที่ของฉันคืออะไรในส่วนนั้น กระหม่อมเข้าใจฝ่าบาทที่ได้เลี้ยงเจ้าหญิงน้อยมาหลายปีและมีความรักต่อเธอ มันโหดร้ายมากที่จะฆ่าเจ้าหญิงน้อยด้วยมือของคุณเอง ทั้งสำหรับคุณและเจ้าหญิงน้อย ดังนั้นฉันจะฆ่าเจ้าหญิงแทนฝ่าบาทเอง ถ้ามีใครที่จะควรเกลียด คนคนนั้นต้องเป็นข้า ฝ่าบาทได้ทำอะไรมามากต่อประเทศ ข้าไม่อาจให้เขาได้รับความเจ็บปวดในการฆ่าลูกสาวของตัวเองได้ <laughs> ฉันจะชำระหนี้เล็กๆน้อยๆให้กับเจ้าหญิงน้อยในชีวิตต่อไป กระหม่อมเคยฆ่าคนมามากพอแล้ว กระหม่อมจะไม่ให้เจ้าหญิงน้อยได้รับความทุกข์ทรมาน ขอทรงรับสั่งเถอะพะยะค่ะ ไม่ ข้าจะแก้ไขปัญหานี้ด้วยตัวเอง ท่านต้องการทำเองอย่างนั้นเหรอพะยะค่ะ แต่ว่าพอแล้ว มีเรื่องที่สำคัญกว่านี้ที่ข้าจะต้องให้คำสั่ง ไปตรวจสอบคนรอบๆแองจี้ว่ามีธาตุมืดปรากฏอย่างแปลกประหลาดในปัจจุบันกับสถานการณ์แห่งจักรวรรดิสุด ข้ากลัวว่าจะมีสายลับจากประเทศอื่นๆแอบเข้ามา ใช่ กระหม่อมจะค้นหาสายลับให้เจอ จะออกไปได้แล้ว พะยะค่ะ ฝ่าบาทต้องการฆ่าเจ้าหญิงด้วยตัวเองล่ะ แต่เขาได้ผูกพันกับเจ้าหญิงแองจี้มาหลายปีแล้ว ซึ่งฝ่าบาทมีความรักและความห่วงใยให้กับเธอหลายครั้ง ฝ่าบาทไม่ควรมีหัวใจที่จะฆ่าเธอ เอาละ ในส่วนนี้ฉันจะทำแทนเขา ก่อนที่จะฆ่าเธอ ข้าจะพาเจ้าหญิงออกจากวังและให้เธอได้ชมความงดงามในโลกครั้งสุดท้าย หวังว่าในชีวิตต่อๆไป เธอจะไม่ได้เป็นเจ้าหญิงของจักรวรรดิออฟฟี่อีกต่อไปนะ จะไม่ได้เป็นลูกสาวของข้าอีกต่อไปแล้วก็ เป็นเพียงคนธรรมดา ไปเรียนเวทมนต์กันเถอะ <laughs> เอ๊ะเอ้ย ทำไมเจ้าไม่มองไปบนทางเมื่อเจ้ากำลังเดินอยู่ เจ้าตาบอดหรือเปล่า อืม ฝ่าบาทจงใจไม่พูดเพื่อให้เจ้าหญิงน้อยหยุดเดินชน ป้าป๋า ทำไมป้าป๋าถึงอยู่ที่นี่ มาพาเจ้าออกจากวังยังไงล่ะ มาพาข้าออกจากวังทำไมกันล่ะ ป้าป๋าไม่อยากให้ข้าออกจากวังนั่นหรือเปล่า ครั้งที่ข้าหลบหนีออกจากวังเพื่อช่วยเหลือเลดี้ ป้าป๋าโกรธข้าแต่ครั้งนี้เพราะอะไรกันนะ เข้าใจแล้ว ป้าป๋าต้องคิดถึงข้าและอยากเล่นกับข้าแน่นอน ข้าได้ยินจากลิลลี่ว่าป้าป๋าเหงาเมื่อหม่าม้าเสียชีวิตไปแล้วค่ะ ป้าป๋าจะต้องการเล่นกับข้าแต่เขาอาจจะขี้อาย <laughs> ป้าป๋าอย่ากังวล ลูกจะอยู่กับป้าป๋าวันนี้ อืม ไปกันเถอะ เจ้าไม่สามารถออกไปกับเขาได้ กระต่าย เขาจะฆ่าเธอ เอ๊ะ